สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ผม ICER Channel นะ ก็กลับกันมาในเกม Tom and Jerry Chase กันอีกแล้วนะครับ ก็ ครั้งก่อนนะครับ คลิปก่อนผมได้ทำตัว รีวิวของ skin ทอมนะครับ ที่เป็น skin ซากุระโรแมนติกนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนผมได้พูดว่าเดี๋ยวผมจะทำตัวเจอรี่ต่อด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะซื้อ ถาวรไปเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อกันก่อน อันดับแรก นี่เลยนะครับ 4,888 นะครับ เศษ skin นะครับผมก็ซื้อมาไว้ก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูเลย นะครับ ก็ส่วนหนึ่ง ถ้าเราใช้ตัวเจอรี่เนี่ย เราก็จะได้กรอบรูปมาด้วยนะ อันนี้ก็ทำฟรีนะครับ <laughs> ไปใช้กันได้เลย แล้วก็ทำ quest ของรายอาทิตย์นี้เนี่ย ผมได้มา10กล่องเนาะซึ่งมาเปิดแล้วมันไม่ได้ skin ถาวรเลย สุดท้ายก็เลยต้องซื้อนะครับ อันนี้ก็เอามาแตกก่อนแล้วกัน ช่างมัน <laughs> ในเมื่อเราซื้อถาวรไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็ตัวทอมนะ ที่รีวิวไปครั้งก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรากันไปเล่นเลยดีกว่า โอเคครับ ผมก็กลับมาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ตอนแรกก็เลือกตัวละครกันก่อนเหมือนเดิมเลย ก็วันนี้มีน้องๆที่อยู่ใน YouTube นี่เข้ามาอยากเล่นด้วยนะครับ ก็เลยชวนเข้ามาเหมือนกันนะ จริงๆอยากจะเล่นในนี่ทั้งหมดเลยนะ skin นี้ทั้งหมดเลยทั้งแมวทั้งหนูเลยนะ <laughs> จะเท่มากเลยนะครับ แมวทอมแมวทอมแมวทอม <laughs> แมวพิมพ์มาว่าใช่ทอมเอ้ยใช่นี่หรือเปล่าใช่บอทหรือเปล่า <laughs> สงสัยเจอบอทเยอะแน่ๆเลยอ่ะ ตอนนี้บอทมันพัฒนาแล้วนะ มีกรอบรูปเลยนะ ปกติไม่มีกรอบรูปนะครับ ตอนนี้เขาพัฒนาแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมพิมพ์ว่าสู้ๆก่อน โอเค โหลดอีกสักครู่ เดี๋ยวเรากด 1.5 ไปเลยนะครับผม เพราะว่าอันนี้ขอตัดนิดนึง จะได้ไวๆนะครับ <laughs> โอเค โอเค อีกแป๊บนึงก็จะได้เริ่มแล้ว ลุยลุยลุย โอเคครับผม ไป
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ออกไปกันก่อนเลย วันนี้ผมเอา skin เอ้ย ไม่ใช่ skin นะครับ ผมเอา skill ค้อนมานะ ผมไม่ได้เล่นนกหวีดนะครับ ไม่ได้ใช้นาน ตัวต้นเกม ผมอยากจะลองมาดูเหมือนกันนะ ว่าตอนนี้ผมยังตีค้อนแม่นอยู่หรือเปล่า <laughs> ครับผม โอเคก็อันนี้ได้ด่านซากุระพอดีเลยนะ มันเป็นด่านบ้านคลาสสิกนี่แหละ แต่ว่าเขาอัปเกรดให้มีอันนี้เข้ามาด้วยนะครับ map มันก็จะ ปะปนด้วยซากุระอยู่เหมือนกันนะ เท่ดีเหมือนกัน สวยดีสวยดี เดี๋ยวเราอ้อมไปเอา EXP ฝั่งซ้ายแล้วกันนะครับ
Retreat.
คนนั้นแบกอยู่2ก้อน ต้องระวังไว้นิดนึง โอเคเลยสวย ทอมเขาวิ่งไปฝั่งขวาพอดีนะครับ ได้ฟรีๆเลยอันนี้ สบาย โอ้โห ไอ้นี่นะมีถัง <laughs> ระเบิดไอ้นี่ด้วยนะ ขวางทางด้วย ขวางท่อ
Move out and grab the cheese.
โอเคครับ ครบ 3ก้อนนะ แหกไป1ตัวนะ <laughs> เดี๋ยวผมออกที่นี่เลย ไอ้กระดานมันเกิดตรงนี้นี่เวลาถ้าสมมติลงมาโล่ผมหายนะเนี่ย อุ้ยแหลกแหลกโอ้ยโอ้ยมาพอดีเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแหลกแหลกแหลก ปาบเรียบร้อยล่วงไป ลงถังไปด้วยนะ แหลกอะไรนักหนาเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลย วิ่งไปก่อน โอเค รอเขาเอาลงมาข้างล่างนะ ข้างบน เอาลงมาได้ป่ะนั่นน่ะ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูแล้วกัน ไม่ลงมาสักที นะโอเคได้ละ รออะไรอยู่เนาะ <laughs> โอ้ มีปืนด้วย สวยงาม จัดจัด ยัดก่อน ยัดก่อน ยัดของก่อน เอ้า เอ้ย โอ้ย ผมยัดเต็มไปแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ เสียดาย เอา เดี๋ยวนะ มาไงเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมยัด2อันเองไม่ใช่เหรอวะ หรือว่ายัดไป3หรือว่าลืมดูเอง
Pushed through.
พลาดเองนะครับ ช่างมัน ช่างมัน เล่นต่อดีกว่า ตอนนี้1ก้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลงไปเอาข้างล่างดีกว่า จังหวะนี้น่าจะดันฟรีอยู่นะครับ ด้านล่าง <laughs> ปักซ่อมกันมัน โอ้ย โดนอีกแล้ว เอาวิ่งไม่ได้ โอ้ย ต้องกระโดดอีก โอเค โอเคครับ 3ก้อนแล้วนะ ไวอยู่เหมือนกันนะ 2นาที 3ก้อนถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอ้ ได้ปืนมาด้วยสวยงาม มีน้ำยายิงแรงด้วยอ่ะ 2ทีแมวร่วงเลยนะครับเนี่ย แมวอยู่ฝั่งซ้ายกระดกก่อนกระดกก่อน บอกได้คำเดียวนะครับแหกแน่นอนถ้าโดนยิง2ทีนะดึงทีละเรียบร้อย ย่อเย้ยก่อนย่อเย้ยก่อน อาจิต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  หนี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  เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวโดนอีก2ทีล้มนะครับยังน่ะ1ที ล้มไปอีกทีนึงบ๊ายบายหนีก่อน <laughs> โอ้ damage แรงมากครับมีปืนแล้วก็ยังมีไอ้นี่ด้วยอะน้ำยาตาแดงอะน้ำยาเพิ่มตีแรงนะครับถ้าแมวกินนี่ก็ตบทีเดียวเหมือนกันนะ โอ้หนักกับบอกตะเกียหนักโดนเยอะแน่นอนครับ ไว้ปักไม่ลง โอเค สไปร์นายจะมาจับเราไม่ได้นะครับ ไปไหนก็ไปเลยครับ <laughs> ไป หลบก่อน ดันก้อนนี้เสร็จก็สบายละ4ก้อนชิวๆ
Let's group up.
โอเคครับก้อนสุดท้ายอยู่ห้องนอนนะเดี๋ยวเราขึ้นไปห้องนอนก่อนเลย ก็จบแล้วนะครับตรงนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแมวล้มไปแล้วด้วย สวยครับพี่สวยครับสวย ไป
Let's group up.
อยู่ไหนวะ ยิงไปหนึ่งที ตะกี้โดนหรือเปล่าไม่รู้นะครับมีกับดักอยู่ด้วย น้องเหมียวอยู่ตรงนี้ ฮันนี่รออะไรอยู่นะ โดนไปดิอย่างเงี้ย เรียบร้อยอีกหนึ่งที แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่ง <laughs> โอเคดันก่อนเดี๋ยวทำลายกับดักให้เรียบร้อยก่อนนะครับเหลือก้อนเดียวแล้วจะได้จบไปนะครับผม โอเค ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะ <laughs> ว้าย กะจังหวะผิดตีลมเลย ช่างมันช่างมัน นึกว่าเขาจะวิ่งมานั่นน่ะตอนแรก หลบก่อน โอเค กำแพงเกิดห้องครัวด้วยนะครับใกล้ๆไม่ต้องไกลมากสวยงามสวยงาม
I'll teach you a lesson.
น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครโดนจับเลยนะ น่าจะสบายสบายเหมียวจะมาไหมเหมียว รอดักเลยตะกี้เขาวิ่งไปฝั่งซ้าย หรือว่าเขาปล่อยแล้วนะ หายหาย ไม่อยู่ในห้องนี้แล้วอะไปไหนวะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำลายกำแพงเลยแล้วกัน น่าจะไม่มาแล้วเนาะโยนปิดท้ายไป ปัง โอเคครับผมใส่ค้อนไปหนึ่งที <laughs> โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ใครที่อยากซื้อตัวนี้เป็น skin ถาวรก็สุ่มจากกล่อง1อันนะครับ10อันที่เขามีแจกให้จากการทำ quest แล้วก็ซื้ออยู่ที่ 4,888 เศษ skin นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามให้กับ ICER Channel กันด้วยนะครับผมขอบคุณทุก Subscribe กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ